ร้อนแรงไม่แพ้แดดชั่วโมงนี้เลยครับผม Sprint คันนี้เป็น Sprint สองพันยี่สิบสี่ นะ คันนี้เป็นสีขาวตัดส้มมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีพวกตัดดำมาแล้ว คันนี้เจ้าของมาจัดเขาเรียกว่าชุดเซ็ตที่มันแบบได้ performance และได้ความสวยงามนะครับ มาดูชุดหน้าด้านล่างเลยแล้วกัน โช้ค Öhlins ปั๊มเนี่ยเป็น Brembo สี่ pot หูชิด สีดำโลโก้แดงนะครับ ชุดสายถักเนี่ยใช้เป็น Öhlins นะครับ เป็นสายแดงนะครับ คันนี้ก็เลือกเป็นจานของ Maru Factory นะครับ สองร้อยยี่สิบ มิลหนาๆใช้กันยาวๆ จานเบรกเป็น Maru Factory นะครับผม แล้วก็แข้งดำปิดแข้งเนี่ย เจ้าของนี่จัดเป็น Marus ตัวเก่านะ หายากมาก ตัวปิดชามนี่ก็เป็นของ บี แซด นะครับ โช้คหลังก็เป็น Öhlins เช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังเป็น แปดศูนย์สอง นะครับผมนี่ใครไม่เห็นแต่เด็กปั๊มเห็นนะครับผม ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นของ Maru Factory นะครับผม คันนี้ก็เพิ่มไล่น็อตเลดรอบคันไปอีกนะครับผม เบ็ดเสร็จจบคันนี้สีขาวแต่งยังไงมันก็สวย อยากแต่งแบบนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับ ttscooterservice